คำสอนหนึ่งยิ่งผ่านเวลายิ่งพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงคำสอนที่เป็นสมบัติของคนไทยยิ่งใช้ยิ่งเป็นประโยชน์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานให้กับพระสกนิกรไทยยิ่งนานยิ่งล้ำค่าสำคัญอยู่ที่เมื่อใจได้พอเพียงทำอะไรอยู่ตรงไหนก็มีความสุข เรื่องจริงนี้พิสูจน์ได้จากแขกรับเชิญในรายการของเราหลายร้อยคนค่ะ วันนี้รายการสุขแบบไทยใจพอเพียงจะขอพาทุกท่านไปพบกับแขกรับเชิญค่ะที่พวกเขามีความสุขด้วยหัวใจที่พอเพียงและมีในหลากหลายแง่มุมค่ะ จากการศึกษาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านก็ทำให้ได้พบว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมีหลายๆแนวทางค่ะที่สามารถนำไปปรับใช้ได้และเราก็ขออัญเชิญพระราชดำรัสที่ได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ของมูลนิธิชัยพัฒนามาร่วมเล่าให้ฟังประกอบกับเรื่องราวของแขกรับเชิญที่ท่านจะได้ติดตามดังต่อไปนี้ค่ะท่านแรกนะคะเป็นเจ้าของร้านไอศกรีมที่จังหวัดนครปฐมค่ะเรื่องของเขาเราได้ฟังก็ถึงกับอึ้งค่ะ จากข่าวที่ว่ารสชาติไอศครีมที่อร่อยมากเป็นรสผลไม้แท้ๆพอได้ชิมก็รู้เลยว่าเลือกของดีมาทำแน่นอนแต่ว่าเรื่องของพี่หวดมีมากกว่านั้นค่ะไอศครีมราคาไม่แพงนะคะลูกละ25 บาทแต่ว่ามีจำนวนจำกัดคนซื้อก็ต้องจำกัดจำนวนไม่ให้เหมาหมดเพราะว่าพี่หวดทำคนเดียวขายคนเดียวทำเท่าที่มีแรงแล้วก็ขายตามสมควรค่ะปัจจุบันนี้พี่หวดอาศัยอยู่เพียงลำพังเพราะว่าชีวิตนี้ได้ตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่สมบูรณ์ไปแล้วและชีวิตก็ไม่ได้แสวงหาสิ่งอื่น จึงอาจจะเป็นคำตอบนะคะว่าทำไมไอศครีมร้านนี้ถึงมีเงื่อนไขการขายอย่างที่เล่าให้ฟัง แต่เชื่อไหมคะว่ากลับเป็นไอศครีมที่ทำให้หลายคนได้ชิมแล้วมีความสุขเพราะว่าเกิดจากความตั้งใจความรักและความปรารถนาดีต่อลูกค้านอกจากอร่อยก็ยังทำให้ได้รู้จักรสชาติของการรอคอยการแบ่งปัน ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ ร้านไหนก็ให้ได้ไม่เท่ากับร้านนี้ค่ะที่นี่ร้านไอศครีมไอซ์เบิร์กนครปฐม เรื่องที่2นะคะเป็นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะใครที่เคยไปวัดใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อพุทธชินราชก็คงจะต้องเคยได้เห็นบรรดาช่างภาพที่มารอถ่ายภาพนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ หนึ่งในนั้นล่ะค่ะเป็นแขกรับเชิญของสุขแบบไทยใจพอเพียงที่มีแนวทางเรื่องความพอเพียงในการดำเนินชีวิตค่ะ บางทีใครที่เคยไปวัดใหญ่ก็อาจจะได้เจอกับคุณลุงหยัดก็ได้นะคะคุณลุงหยัดเนี่ยเป็นช่างภาพมืออาชีพถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้ก็แค่ช่างภาพคนหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าถ้าได้ฟังเรื่องของลุงแล้วบางทีคุณอาจจะต้องยกนิ้วให้ลุงก็ได้เพราะว่าลุงก็เป็นตัวอย่างของ การใช้ชีวิตแบบพอเพียง เมื่อก่อนนะคะหลายสิบปีก่อนเนี่ยคุณลุงหยัดเนี่ยเริ่มต้นอาชีพช่างภาพทั้งที่ไม่ได้เรียนนิเทศศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นสมัยที่มีร้านอาหารแบบคาเฟ่มีนักร้องมีอิเล็กโทนเล่นอิเล็กโทนในร้านอย่างเงี้ยนะคะ ลุงหยัดเนี่ยเขาใช้วิธีว่าเรียนวิชาถ่ายภาพจากรุ่นพี่ช่างภาพสมัยก่อนจะไม่เหมือนสมัยนี้นะคะเพราะว่านอกจากว่า ได้รายได้จากการไปถ่ายภาพในงานต่างๆงานบวชงานแต่งงานงานสีดำแล้วเนี่ย ตอนกลางคืนนะคะบรรดาช่างภาพโดยเฉพาะลุงหยัดเนี่ยก็ตระเวนไปตามร้านอาหารเพื่อไปถ่ายรูปให้กับนักร้องนักดนตรีสมัยนั้นเนี่ยคนที่จะมีภาพภาพหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วการที่นักร้องจะได้มีภาพสวยๆเก็บไว้ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาจะเลือกใช้บริการจากคุณลุง คุณลุงก็จะถ่ายรูปและอัดภาพให้ก่อน ได้ภาพมาแล้วก็ไปให้กับลูกค้าอาจจะเป็นอีกวันนึงอีก2วันอย่างเงี้ยนะคะแล้วถึงจะได้รับเงินก็เป็นแบบนี้มาตลอดสำหรับการไปถ่ายภาพนักท่องเที่ยวที่วัดเมื่อลุงได้เริ่มทำแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่ารอบการถ่ายรูปก็ต้องแบ่งกับเพื่อนๆแล้วก็มีการรอ แทบทั้งวันเลยก็คือรอคิวของตัวเองบางทีอาจจะถึงคิวของคุณลุงแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ได้ถ่ายรูปใครเลยรอนานก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเป็นการรอที่กำหนดเวลารอไม่ได้จะร้อนจะฝนคุณลุงก็ต้องอดทนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณลุงทำแล้วดูง่ายก็กลายเป็นทักษะถ่ายภาพของคุณลุงคือถ้า ไม่ตั้งใจ ไม่ละเอียดไม่แม่นยำเราว่าเราเรียนนิเทศมาก็ถ่ายได้ไม่แม่นเท่าคุณลุงนะคะเพราะว่านี่ดูภาพถ่ายที่คุณลุงถ่ายให้สิเนี่ยภาพเนี้ย หลายแอคเนี่ยไม่ถึง1นาทีนะคะได้มาแบบนี้แล้ว เก่งขนาดไหนคิดเอาเองเห็นแบบนี้นะคะคุณลุงหยัดเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวอย่างดีจากภารกิจงานที่เล่าให้ฟังเนี่ยส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีได้ถึง2คนแล้วมีเงินมีทองก็เก็บหอมรอมริบ จนวันนี้ได้มีบ้านสวยๆของตัวเองมีครอบครัวที่อบอุ่นและเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบทัศนคติต่อชีวิตก็ดีทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้สบายกว่าคนอื่นเลยค่ะ เห็นหน้าคุณลุงหยัดแล้วคิดว่าคุณลุงมีความสุขไหมคะและคิดว่าครอบครัวเล็กๆของคุณลุงเขาจะมีความสุขมากขนาดไหน เรื่องที่3ค่ะเรื่องนี้นะคะย้อนไปเมื่อปี 2566 ค่ะเรื่องนี้ก็น่ารักเพราะเป็นความใสๆของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวที่เราเรียกว่าครอบครัวรถเมล์ค่ะ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวรถเมล์เพราะว่าสมาชิกทุกคนในบ้านทำงานที่ขสมก.กันหมด คุณพ่อเป็นพขร.พนักงานขับรถคุณแม่กับลูกชายเป็นพกส.พนักงานเก็บสตางค์ส่วนลูกสาวคนที่ว่านะคะก็เป็นธุรการและก็เป็นอดีตพกส.อีกทีหนึ่งด้วยนะคะความน่ารักก็คือสายใยของครอบครัวที่สวยงามพ่อแม่เนี่ยทำงานรถเมล์หาเลี้ยงลูกมีทั้งบ้านมีทั้งรถและลูกก็ได้รับการศึกษาที่ดีและยังมีงานทำในหน่วยงานเดียวกับพ่อแม่อีกต่างหากสำหรับความคิดดีๆต่ออาชีพที่ขึ้นชื่อว่าลำบากมากอาชีพหนึ่งหาได้ยากนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นตัวอย่างให้ลูกอยากจะเดินตามคุณพ่อเขาก็พูดน้อยอารมณ์ดีส่วนคุณแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้ทุกคนยังผูกพันกับความเป็นขสมก.ถึงแม้คุณพ่อจะเกษียณแล้วแต่ว่าความภูมิใจในการเป็นครอบครัวรถเมล์ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยบอกทุกคนได้อย่างไม่อายว่าทำอาชีพอะไรโดยเฉพาะลูกสาวตอนที่เพิ่งจบปริญญาตรีแล้วมาเป็นพกส.ใครต่อใครถามว่าทำงานอะไรน้องบอกว่าตอบอย่างไม่อายเลยว่าเป็นพนักงานเก็บสตางค์รถเมล์ขสมก.ที่บอกว่าไม่อายก็เพราะว่าน้องคิดว่าอาชีพนี้ทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีได้จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องอายเพราะว่าพวกเขามีความสุขดีแล้วกับสิ่งที่เป็นนั่นเอง เรื่องที่4ค่ะเรื่องนี้หลายคนถ้าอยู่แถวแถวติวานนท์อาจจะเคยผ่านตานะคะว่า ร้านขนมไทยเนี่ยบางทีก็สงสัยนะร้านนี้ขายได้ยังไงอย่างละ20 บาทเท่านั้นเองถึงขายเท่านี้นะคะแต่ว่าขนมไทยป้าเยาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะคนต่อแถวยาวมากถามพี่ๆน้องๆที่อยู่แถวโรงพยาบาลชลประทานเขาน่าจะรู้ดีขนมอร่อยให้เยอะ ให้เยอะจนมองว่าเอ๊ะอันนี้20 บาทหรือเปล่าคะป้า ป้าเยาไม่ยอมขึ้นราคาด้วยนะคะที่ไม่ขึ้นก็เพราะว่าสงสารลูกค้าแล้วก็รักลูกค้าโอ้ยจะมีแม่ค้าสักกี่คนที่คิดแบบป้าเยาเนาะ ป้าเยาทำขนมกับพี่ๆน้องๆค่ะบรรยากาศก็เลยเต็มไปด้วยความอบอุ่น เรามองว่าความจริงป้าเยาอาจจะค่อนข้างมีฐานะเลยนะแต่ว่ากลับกลายเป็นปฏิบัติตนอย่างสมถะ และถึงจะสูงวัยแล้วแต่ก็ยังมุมานะทำงาน ซึ่งเราก็เชื่อว่าป้าเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองแค่คนเดียวซึ่งเหตุผลก็เป็นไปตามที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ ขนมไทยป้าเยาจึงเป็นของดีติวานนท์อย่างแท้จริงแล้วก็เป็นเรื่องดีๆของสุขแบบไทยใจพอเพียงด้วยค่ะ เรื่องที่5ค่ะใครได้เห็นผลงานของเรื่องนี้ก็ต้องประทับใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่น้องผู้หญิงคนหนึ่ง คิดที่จะสร้างสรรค์งานจากเศษของเหลือใช้บางอย่างที่ครอบครัวไม่ได้ใช้แล้วค่ะ น้องคนนี้นะคะที่บ้านเนี่ยทำกิจการกระจกซึ่งเอาไปใช้ในงานสถาปัตยกรรมต่างๆแล้วน้องก็เห็นว่ามีเศษกระจกเหลือใช้อยู่ในโกดังเป็นจำนวนมากเลยมานั่งคิดอยากจะทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็เลยใช้ความรู้ของตัวเองตัวน้องเขาเนี่ยเป็นสถาปนิกนะคะแล้วเอาความรู้ด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยใช้วิธีว่าใส่ไอเดียใส่ขั้นตอนกลายเป็นว่าตกแต่งกระจกได้ใหม่เป็นงานศิลปะสวยๆได้เลยค่ะ แต่ว่างานกระจกไม่ง่ายนะคะเพราะว่ากระจกมันต้องหลอมมันต้องตัดกระจกแตกเนี่ยถ้าไปบาดนิ้วคงจะเจ็บน่าดู แต่ด้วยความรักความชอบทำให้อุปสรรคเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ สิ่งที่ตามมาก็คือมูลค่างานค่ะงานอดิเรกนี้สร้างรายได้แล้วก็เกิดเป็นการส่งต่อความรู้ที่น้องได้ขยายให้มีการเวิร์กช็อปสำหรับคนที่ชอบงานประเภทนี้เรียกว่างานสเตนกลาสเพิ่มชุมชนคนรักงานกระจกขึ้นมาอีกเพราะว่าเป็นตัวอย่างคนรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมเพราะงานที่เห็นว่าสวยมากๆเหล่านี้ต้องผ่านอะไรมามากกว่าที่หลายคนคิดแต่ผลสุดท้ายกลับได้คุณค่ามากกว่าเป็นเศษกระจกรอถูกทิ้งอยู่ในโกดังค่ะ เรื่องที่6ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคู่รักคนรุ่นใหม่ในวัยกำลังสร้างตัวน้องๆสองคนนี้นะคะช่วยกันสนับสนุนในการหารายได้แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยมีหลายคนติดตามเป็นลูกค้าน้องเขาคิดอย่างนี้ค่ะคิดหาเงินก่อนคิดใช้เงินด้วยการที่น้องผู้ชายค่ะใช้ทักษะด้านศิลปะมาวาดภาพการ์ตูนเหมือนที่หลากหลายผู้หญิงผู้ชายครอบครัวเพื่อนแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่รัก ส่วนน้องผู้หญิงนะคะก็ทำคลิปเล่าเรื่องที่น้องผู้ชายวาดการ์ตูนเหมือนนี่แหละ แล้วก็เผยแพร่ในโซเชียล ด้วยความรักที่เขามีให้กันทั้งคู่ ใครได้เห็นคลิปก็ประทับใจแล้วก็ติดต่อมาเยอะเลยค่ะขอให้วาดการ์ตูนเหมือนให้หน่อยถ้าถามตอนนี้คิวน่าจะยาวนะคะแล้วก็ครอบครัวเล็กๆนี้ก็มีกำลังใจมากขึ้น น้องผู้ชายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาชอบวาดการ์ตูนเล่นๆเวลาเครียดจากงานประจำก็ได้ผ่อนคลายน้องผู้หญิงก็เลยปิ๊งไอเดียว่าโอ้แล้วทำไมเราไม่รับวาดภาพเหมือนกันดูบ้างล่ะจะได้ทำในสิ่งที่มีความสุขแล้วก็ได้เพิ่มอาชีพไปด้วยซึ่งก็ทำได้ดีเพราะมาจากความสุขและไม่เบียดเบียนตัวเองมากนักเพราะไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นหนีความเครียดอย่างหนึ่งแต่กลับไปเจอความเครียดอีกอย่างแทนตัวอย่างนี้ทำได้ดีและทำตามได้ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับวัยกำลังสร้างตัวนะคะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะเชื่อไหมว่าแนวคิดของคนคนหนึ่งสามารถส่งต่อไปให้คนอีกหลายคนได้ค่ะโดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นแม่พิมพ์ของชาติเรื่องนี้เริ่มต้นจากการคัดแยกขยะ ของโรงเรียนวัดราชนัดดาค่ะคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคนทำโครงการนี้นะคะและด้วยจุดเริ่มต้นของตัวเองที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็ทำโครงการนี้อย่างสุดหัวใจ ครูเนี่ยเป็นตัวอย่างก่อนแล้วก็ค่อยๆพาเด็กๆทำตามจากนั้นก็ขยายเป็นทั้งโรงเรียนจนตอนนี้กลายเป็นโรงเรียนปลอดขยะไปแล้วค่ะโรงเรียนเล็กๆใจกลางกรุงเทพมหานครที่สะอาดไร้ที่ติไม่มีถังขยะเพราะแทบไม่มีอะไรเป็นขยะ อาหารไม่กินเหลือทิ้งตักแต่พอดีถึงแม้จะเป็นเด็กเล็กก็สอนได้ขยะอาหารก็ทำเป็นปุ๋ยผักบุ้งมะละกอที่ปลูกได้ก็เก็บกินและใช้ปุ๋ยนั่นแหละบำรุงพืชพันธุ์ค่ะโครงการขยะขายได้ก็ทำให้เด็กๆดึงพ่อแม่เข้ามาร่วมโดยไม่รู้ตัวเด็กๆได้รู้จักความสามัคคีได้ช่วยกันนับช่วยกันเลือกของที่ระลึกสนุกสนานกลับบ้านไป มากกว่านั้นนะคะเป็นการปลูกฝังให้เกิดการเรียนรู้เรื่องความพอเพียงมีไม่มากก็ไม่เหลือให้ล้นมีพอดีก็เป็นความสบายใจนับเป็นเรื่องราวความพอเพียงปิดท้ายว่าสามารถสร้างคนไทยได้เติบโตมากเพียงใด สิ่งที่ตัวเราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือเมื่อไหร่ที่ใจพอเพียงเมื่อนั้นคือความสงบรู้จักใช้ปัญญาเพื่อดำเนินชีวิตทำให้มีแต่ความสบายใจเพราะใจนั้นพอเพียงแล้ว ทำได้หนึ่งคนเป็นตัวอย่างให้คนได้อีกหลายคน ทำได้หลายคนสร้างประโยชน์ให้กับประเทศอย่างที่ชาติอื่นอาจจะต้องตามมาค้นหาที่ประเทศไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ